สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาบ้านพ่อทองเลื่อนนะครับ โอ้ย ลมท่านผู้ชมครับ อากาศเย็นนะครับ พามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ มาพ้อคุณยายอยู่พอดี หนาวบ่คุณยาย หนาวบ่คุณยาย หนาว ฝันดีบ่คุณยาย
โอ้ย บ่จักฝันแม่คุณลูก
<laughs> เอานะครับ ไปหาพ่อเพิ่นอยู่พุ้นนะครับผม ใต้ฮ่มม่วงนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ งวดที่ผ่านมา 38 ตรงๆ นะครับ 10 เป็น 10 หน่วยเป็นหน่วย ท่านผู้ชม เซียนปักหลักถือว่าแม่นนะครับ หลัก 10 ให้ 3 หลักหน่วยให้ 8 นะครับ เข้า 38 ตรงๆ งวดที่ผ่านมานะครับ มาหาพ่อเพิ่นต่องวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ มื้อนี้พามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ ไม่พ่อเน้นให้พ่อย้ำให้ มาถามฝันพ่อนำนะครับ ธรรมดาพ่อเพิ่นจะฝันแม่นฝันคิวนะครับ พ่อเพิ่นอยู่ได้ฮ่มม่วง มื้อวานก็มาหาอยู่บ่พ่อ <laughs> เออ
ว่านหาหล่องนะ
หาเลาะ หาเลาะบ่พ่อว่าน เออ มาหาแม่เพิ่นอยู่ว่าน สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอา งวดที่ผ่านมานะครับ เซียนปักหลักท่านผู้ชม หลัก 10 เป็น 10 หลักหน่วยเป็นหน่วยนะครับ 38 ตรงๆ หลัก 10 มา 3 หลักหน่วยมา 8 นะครับ เป็นชุดบนล่างนะครับ ของพ่อทองเลื่อนนะครับท่านผู้ชม มาหาพ่อต่องวดแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็ให้ต่องวดแล้ว พ่อเพิ่นก็นอนพักผ่อนอยู่นี่แหละ <laughs> เอาเขาไปวัดกับ เขาไปหาอยู่วัดอยู่นั่นมีด้วยพ่อ
มันน่ะ
เอาวังนึงกับพ่อไปครับผม พระอาจารย์ว่าพ่อเพิ่นมาอยู่มื้อเช้านี่ว่าซั่น เพราะมันเข้าบ้านแล้วบอกว่าซั่น เพิ่นเลยโทรมาหาแม่ เออ มื้อวานผมก็เข้าไปพุ้นละ
เมื่อวานไปไสล่ะพ่อ
เลาะ
เมื่อวานเนาะ ในบ้านนะ
หาเลาะเล่นบ่พ่อ
เพิ่นว่าอยู่ คันบ่อยู่นี่ก็อยู่พุ้นเด้อ นำลูกนำหลานนำพุ้นว่าซั่น เพิ่นว่า ฝันบ่พ่อ
เข้าตัวเก่าคือเก่า
เข้าแล้วแม่นบ่
มันฝันก็เกิดได้ตัวเก่า
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน ชุดที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดนะครับ นี่ครับ พ่อทองเลื่อนนะครับ ชุดที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดหลักร้อย
ได้ตัวนี้
ได้ตัวไหนพ่อ
ได้ 41
เด็ดตัวไหนพ่อ
741
เด็ด 41
741
741
ค่ะ
นี่บ่พ่อ หลักร้อยเด่น 7
เออ นี่ล่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ พ่อเพิ่นเน้นคือ 74 741 741 ท่านผู้ชม หลักร้อย 7 หลัก 10 4 หลักหน่วย 1 อันนี้ชุดเต็มเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอางวดที่แล้วมาให้ FC เพิ่นเบิ่งนำนี่ครับ งวดอันนี้ชุดเต็มนะครับ 38 ตรงๆ นะครับ นี่ผู้ใดมักหลักก็จับเอาหลักสิบ หลักหน่วยหลักร้อย579หลักสิบ402หลักหน่วย1 2 3 4 5นะพอเนาะ อันนี้จับก็จะได้15คู่ตรงๆบนล่าง หลายคู่บอกก็ว่าหลายแต่ว่าขันมันเข่ากับบ่หลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นค่ะ
พองวดที่แล้วก็เข่า38ตรงๆ พอเพิ่นเน้นให้ก็จะมี43 44 45 03 04 05ท่านผู้ชม หลัก2กับ22กับ24นะครับเน้นก็จะมี43 44 45 22 24 03 04 05ตัวร่อง มามือนี้เด่นตัวใดพ่อ
แต่ว่าตัวมันฝันน่ะคือได้741นี่ล่ะ
741 ตรงนี้นี่เลย
741 ตัวฝันได้นี่
ฝันว่าจังไดพ่อว่าฟังในฝันว่าจังได
ฝันนั่นได้เป็นตัวนี่เนาะ
ฝันได้เป็นโต มาบอกบ่หรือยังไงเขามาบอกบ่
มันบอก
ฝันอยู่ไสฝันอยู่บ้านนี่บ่พ่อ
อยู่เฮียนนี่ล่ะ
เฮียนหลังใดพ่อนอนหลังใด
บ้านหลังนี่
อ๋อพ่อนอนหลังนี่มีสองหลัง
สองหลัง
อืม
บ่ได้นอนนึกว่านอนหลังนี่
เป็นผู้หญิงผู้ชายมาบอกเหรอพ่อ
บอก นี่
แม่หญิงมาบอก
บอกเป็นโตเลยติพ่อ
บอกเป็นตัวนะ
โอ้
บอกเป็นโตเลย741นี่
741
คือมาตรงไอ้
เด็กคำนวณคักเนาะ
เลขคำนวณพ่อแท้พ่อเนี่ย
จักแล้ว
นี่
มันหักของท่านเนี่ย
นะครับ741นะครับหรือผู้ใดมักนั่นนี่จับเอาได้อท่านผู้ชมเด้อหลักร้อย579แต่ว่าพอเพิ่นก็เน้นหลักร้อยที่7หลัก10 402หลักหน่วย1 2 3 4 5อันนี้ หลัก10หลักหน่วยหลักร้อยพ่อทองเลื่อน นะครับ FC อย่ามองขามเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เซียนรุ่นใหญ่นี่เข้าดี ฝันได้เป็นโตเลยติพ่อ
ครับ ได้เป็นตัว
ถ้าพ่อผมถามเนี่ย ถามมักงวดนี้มักตัวใด งวดนี้
มัก41
มัก41คู่เดียวเลยบ่
ผู้เดียว เพราะว่าทั้งมันเกี่ยวกับตัวฝันพร้อมนะก็เป็นมักตัวนี้
อืมค่ะ
มันเกี่ยวมันตรงกับฝันพร้อม
ตรงกับฝันพร้อมก็เลยมัก
เสียงดังนิดนึงได้อพอได้ FC จะบ่ได้ยิน
41
<laughs> นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ นะครับพ่อเพิ่นมัก41 741ฝันว่าเขามาบอกผู้หญิงมาบอก
ครับ
ผู้หญิงมาบอก741ผู้ใดมักในสูตรพ่อก็ตามนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ชุดเต็มนะครับชุดเต็มงวดที่ผ่านมาก็เข้า38ตรงๆนะครับงวดนี้พ่อเพิ่นให้ลักมาแล้วนะครับพ่อทองเลื่อน นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ เพราะว่าฝัน เขามาบอก741ตาเห็นเน้น41เน้นบ่พอนี่ ชุดนี้ก็เน้น41ได้บ่พอเนี่ย
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมพอกันว่า41นี่วงให้น้ำเลย นี่ 21นี่ออกแล้วบ่ออกอีก
ว่าซั่นเนาะ
บ่มา23 32ก็ออกแล้วนี่พ่อนี่ แต่ว่าหลักศูนย์นี่บ่เด่นบ่มักบ่พ่อ03 04 05นี่
มักเยอะนะซุ่มขีดไว้คือมักเบิดนะแต่ว่าตัวมักแท้ก็คือตัวนี้รถเพราะว่ามันเกี่ยวกับฝันพร้อม
เกี่ยวกับฝันพร้อม
มันก็เลยเกี่ยวตัวนี้ มันก็เลยมักตัวนี้แฮง
ก็เลยมัก41แฮง
มัก41
เกี่ยวกับฝันพร้อมพ่อเพิ่นว่า ฝัน ท่านผู้ชม ธรรมดาพ่อเพิ่นฝันแม่นเด้อ 41เน้นบ่พ่อ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ สามตัว 741เลย
741
พ่ออ่านว่า 741เลย ตรงกับสูตรพร้อม
ตรงกับสูตร
พ่อละ 43 44 45ยังเด่นคือเก่าบ่
ก็คือเก่าหั่นละ
คือเก่า
ซุ่มขีดไว้ก็คือเก่ามัน แต่ว่าตัวนี้มันมาเกี่ยวกับฝันพร้อม มันก็เลยมันเน้นตัวนี้
เออ ก็เลยเน้นตัวนี้
เน้นตัวนั้น
เว้าแฮงเลยเด้อพ่อ FC บ่ได้ยิน <laughs> เออ
เขามาบอกจังใดพ่อว่า 741นี่
มันก็มาบอกเป็นตัวนะเอาเลยว่าซั่น
เออ เออ
ว่าเอาเลย
เออ เอาเลย 741แล้วว่าซั่น
อืม
อย่าลืมเด้อว่าซั่น
อย่าลืมอีก โอ้
โอ้ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ พ่อผมว่าฝันได้คัก มาบอกคัก อย่าลืมเด้อนะครับ ผู้หญิงมาบอกว่านะครับ 741 พ่อเพิ่นเลยว่าตรงกับเลขสูตรพ่อเพิ่นนำ ตรงทั้งหลักร้อยนะครับ ผู้ใดมักสามตัวจับเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ จับเอาในนี่นะครับ สองตัวนี่พ่อเพิ่นเด่นคือ 43 มักคักๆคือ 41 เพราะว่าตรงกับความฝัน 41 43 44 45 22 24 นะครับ หลักศูนย์นี่เป็นตัวรอง 03 04 05 ถ้าศูนย์นี่คือ 03 04 05 ท่านผู้ชม ฝันหางเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
741 นี่พ่อมาตรงกับเลขสูตรพ่อนำ ก็เลยมาคัก
มันได้มาขึ้นครับ
ฝันได้เมื่อคืนนี่บ่พ่อ โอ้ย ลมแฮงท่านผู้ชม ลมแฮง จังว่าพ่อใกล้มื้อแล้วก็เลยเข้ามาหา เออ ใครอยู่มื้อนี้พ่อ พ่อบ่ได้ไปทางอื่น
แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดล่ะว่าตัวอันนี้มาบอกมันบ่สู้ผู้ชายปานใดวะ
อันนี้ก็พ่อ
บ่หนักใจ เออ บ่อันมั่นใจคักเท่าผู้ชายบอก คันผู้ชายมาบอก มั่นใจ
ผู้ชายมาบอกนี่จะมั่นใจเลย
จะแม่นกว่า
แม่นกว่า
เออ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงมาจะบ่ปานใด
บ่ปานใด
ถ้าผู้ชายมาบอกนี่จะแม่นกว่า
แต่ว่าก็ลองเบิ่ง
เขาย้ำพร้อมมาอย่าลืมเด้อ
ก็บอกว่าอย่าลืมเด้อ
เอาท่านผู้ชม
บอกเลยบ่พ่อ
ย่างอยู่นำกันนี่แหละ คือจังนั่งอยู่นำกัน
คือจังนั่งอยู่นำกัน
คือจังบ่ทันได้ บ่ได้หลับบ่ได้ฝันพุ้นน่ะ
ครับ
คือนั่งเว้ากัน
คือจังบ่ได้ฝัน คือจังเป็นเรื่องจริง มานั่งคุยกันจังซี่บ่พ่อ
ฝันเนาะ ความฝันเป็นจังซั่น
เพราะว่าฝันคือเป็นเรื่องจริง คือมานั่งคุยกันนี่แหละ แล้วเพิ่นก็บอกว่า 741 นี่
อย่าลืมเด้อพร้อม
อย่าลืมเด้อ ก็ได้ใส่เสื้อลายรอแต่พร้อมมาเนี่ย
เนาะ
เออ
มันสีหนาวๆ ก็เลยนุ่งตัวมันหนาแน่ละน้อยเนาะ
พ่อมัน แต่มันคือกันนะพระอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่
เออ คือกัน คือกันพ่อ
บ้านผู้เดียวกัน
พ่อกับลูก เออ เออ
มีผู้ชายผู้เดียวนั่นบ่พ่อ
มีผู้เดียว
โอ้
มีหญิงสอง
จ้ะ
เอานะครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นย้ำให้แล้วโค้งสุดท้ายนะครับ นี่ หาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
คือวงไว้เนาะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ 38 ตรงๆ นะครับ อยู่ในนี่อีกละ พ่อเพิ่นว่านี่งวดที่แล้วท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ 38 ก็มา 38 ตรงๆ นะครับ เอาตัวที่พ่อเพิ่นเน้นนะครับ พ่อเพิ่นว่ามาแท้ในนี่นะครับ เลขฝันหางเดียว 741 พ่อเพิ่นเลยเน้นคักๆ 41 นะครับท่านผู้ชม หลักร้อยพ่อเพิ่น 579 หลักสิบ 402 หลักหน่วย 1 2 3 4 5 งวดที่ผ่านมา หลักสิบมา 3 หลักหน่วยมา 8 จับคู่ให้ 38 ตรงๆ เอาท่านผู้ชม 741 เผื่อมีผู้มักไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณพ่อทองเลื่อน จังว่ามาหาพ่อนะครับ โค้งสุดท้าย หาพ่อฝัน เออ คันบ่ได้มาหาก็จะบ่ได้เลขฝันนำพ่อ เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ